สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile ไอ ที นะครับวันนี้ช่างเป้มาไลฟ์สดอีกแล้วนะครับผม เอ่อเครื่องที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่อง MacBook Pro นะครับ เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับผม เครื่องเนี่ยมาในอาการเปิดติดวนหน้าโลโก้นะครับบูตโลโก้ได้แค่ครึ่งหลอดนะครับ แล้วตัวเครื่องเนี่ย เอ่อ จะเข้าหน้าที่เป็น หน้า user ตรงนี้ไม่ได้นะครับ อาการนี้นะครับก็จะเป็นได้ในหลายส่วนนะครับหนึ่งเลยนะครับก็เป็นที่ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับที่อาจจะเริ่มเสื่อมเริ่มเสียทำให้ตัว OS เนี่ยเกิดบูตช้านะครับผมอีกสาเหตุหนึ่งนะครับก็เกิดจากตัว OS ที่ เสียเหมือนกันนะครับเสื่อมสภาพเหมือนกันนะครับแต่ว่าเครื่องนี้นะครับจะเจอในอาการก็คือ ตัวการ์ดจอนะครับ เสียนะครับผมทำให้ ตัวเครื่องเนี่ยใช้งานกราฟิกไม่ได้นะครับพอตัวเครื่องใช้งานกราฟิกไม่ได้แล้วเนี่ย ตัว OS ก็จะทำการบูตไม่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าเวลาเรา จะทำการบูตตัวหน้าจอหลักตรงนี้นะครับจะต้องใช้ตัวกราฟิกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมัน on ไม่ได้นะครับ อ่ะแล้วการ์ดจอเสียทำยังไงได้บ้างนะครับก็ จริงๆถ้าตัวเดิมมันเสียนะครับอายุการใช้งานมันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับก็เครื่องรุ่นนี้จะประมาณปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบสอง นะครับผม เอ่อ อายุการใช้งานของมันเนี่ยของเครื่องรุ่นนี้ก็จะประมาณ เก้า ปีถึง สิบ ปีนะครับ ตัวการ์ดจอเนี่ยก็ใช้งานมานานแล้วนะครับผมก็ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน ก็ต้องทำการเปลี่ยนตัวชิปการ์ดจอตัวใหม่ไปนะครับ ชิปการ์ดจอตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับที่ เครื่องรุ่นที่ผมทำการแจ้งไปเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นรุ่น เอ หนึ่งสองแปดหก นะครับเป็น สิบห้า นิ้ว นะครับผมปีประมาณ สองพันสิบเอ็ด นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตัวเมนบอร์ดคร่าวๆนะครับก็จะมีทั้งสองด้านเลยนะครับตัวอุปกรณ์ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ชิปการ์ดจอเนี่ยก็จะอยู่ข้างๆตัว ซี พี ยู นะครับ นี่ก็จะมีชิปตัวใหญ่อยู่สองตัวนะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ซี พี ยู นะครับนี่ ที่เป็นกรอบด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นตัว ซี พี ยู นะฮะส่วน ตัวที่อยู่ด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นตัว การ์ดจอนะครับนี่ก็จะมีเบอร์บอกอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวที่ผมทำการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวชิปการ์ดจอนะครับ ก็ทำการใช้เครื่องยกชิปนะครับ ยกตัวนี้ออกมานะครับผม แล้วก็ เอาชิปตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ต้องใช้ความร้อนคงที่นะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้ตัวชิปเสียหายนะครับ แต่ก็ต้องทำการรื้อตัวเมนบอร์ดออกมานะครับผม แล้วก็ ต้องแปะตัวกันความร้อนนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ตัว ซี พี ยู เนี่ย เอ่อ เกิดเสีย ด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็ขั้นตอนก็ค่อนข้าง ยากทีเดียวเลยนะครับ อ่ะ อันนี้หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชิปการ์ดจอนะครับ เราก็จะมาเปิด test กันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าจอกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คตัว กราฟิกการ์ดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน ในหน้า System Information นะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกไปที่ตัว Graphic Display นะครับอ่ะ เครื่องรุ่นนี้นะครับจะมีการ์ดจออยู่ สอง ตัวนะครับ ก็จะมีการ์ดจอของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ที่เป็น on board นะครับผม แล้วก็เป็น การ์ดจอ Intel นะครับ อ่ะเขาจะมีการ์ดจอ on board นะครับ แล้วก็การ์ดจอแยกนะครับผม ก็จะมีการ์ดจออยู่ สอง ตัวนะครับอ่า ตัวที่ผมทำการเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นตัวการ์ดจอแยกนะครับ ส่วนการ์ดจอ on board เนี่ยสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับผม แต่ว่าต้องทำการ ตัดวงจรของตัวการ์ดจอแยกออกไปด้วยนะครับผม เพื่อที่ เอ่อให้ตัวเมนบอร์ดเนี่ยสามารถมองเห็นตัว อุปกรณ์แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวที่อยู่ในตัว ซี พี ยู นะครับผม อันนั้นจะเป็นตัวการ์ดจอ built-in ที่ built-in ไว้ในตัว ซี พี ยู นะครับ อ่า ตัวการ์ดจอนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถ ใช้งานกราฟิกได้เหมือนเดิมนะครับ สามารถเปิดเอ่อเปิด YouTube นะครับ ได้นะครับ สีสัน สวยสดงดงามนะครับ เหมือนเดิม ก็สรุปง่ายๆนะครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีเครื่อง เปิดติดแล้วจอลาย เปิดติดค้างโลโก้นะครับ ก็ ลองเช็คตัว การ์ดจอดูนะครับ ลองให้ช่างเขา ทำการเปลี่ยนก็ได้นะครับผม อาการนี้ก็น่าจะเป็นที่ตัวการ์ดจอนะครับ ที่ เปิดติดไม่ขึ้นภาพบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ลองดูในส่วนนี้ก่อนนะครับผม ยังไงนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านสมายทีด้วยนะครับผม ร้านสมายทีเนี่ยมีทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Mega Bangna Terminal Asok นะครับ Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์บางแคนะครับ แล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่ประเวศนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ